ที่ปัญหาหนักที่สุดภัยแล้งครับเฮ็ดให้ข้าวเรานี่บ่มีการเจริญเติบโตใส่ปุ๋ยไปปุ๋ยเคมีไปเนี่ยมันก็บ่เขียวใบเหลืองครับถ้าแล้งนี่มันสิมีผลต่อการเฮ็ดนานี่มากครับมันสิเฮ็ดให้ข้าวเรานี่บ่มีการเจริญเติบโตสิเหลืองอยู่จั่งซั้นล่ะครับแล้งนี่เราใส่ปุ๋ยไปปุ๋ยเคมีไปเนี่ยมันก็บ่เขียวใบเหลืองครับแต่บ่ถึงกับตายครับแต่ก็บ่มีการเจริญเติบโตครับผลผลิตน้อยครับ ก็แต่กี้นะครับแต่กี้ก็ใช้แต่ปุ๋ยเคมีที่เราไปรู้จักตามท้องตลาดเราไปหว่านมันก็รู้สึกว่ามันก็ยังคือเก่าครับมันคือเก่ามันก็ดีแหน่บ่ดีแหน่ครับแต่ในปัจจุบันนี้มีนาที่ข้างๆเขาว่าใช้ตัวนี้ดีของแพนต้าโกรว์พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ผมก็เลยปรึกษากันกับครอบครัวว่าอยากจะลองเบิ่งก็เลยลองมาฉีดเบิ่งมันก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นมันลดต้นทุนได้ครึ่งต่อครึ่งจากที่เราเคยใช้ปุ๋ยเคมีบ่ทันได้ใช้โดนครับเพิ่งใช้ปีหว่างหนึ่งนี่แหละครับเพิ่งลองใช้ครับแต่กี้นี่มีแต่ไว้กินนี่ก็ยังสิบ่พออยู่แต่มาใช้นี่อาจจะเหลือแหน่จักหน่อยเพื่อไปขายให้เราลงทุนได้ต่อก็อยากให้ลองเบิ่งครับก็บ่ต้องเชื่อจนขนาดนั้นแต่อยากให้ลองเบิ่ง